กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการอบรมฝึกหัดสวดโอ้เอ้วิหารรายส่วนกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดชัยชนะสงครามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครได้มีพิธีเปิดโครงการอบรมฝึกหัดสวดโอ้เอ้วิหารรายส่วนกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระศรีรัตนวิมลเจ้าวาดวัดชัยชนะสงครามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะวิทยากรจากกรมศิลปากรเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาครูนักเรียนสื่อมวลชนเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาให้ความสำคัญในการสวดโอเอวิหารรายดำเนินจัดโครงการฝึกหัดสวดโอเอวิหารรายให้กับครูและนักเรียนในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคซึ่งในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการศาสนาได้มีการจัดทำหลักสูตรและเตรียมความพร้อมให้กับครูผู้ฝึกสอนและนักเรียนรวมทั้งผลิตเอกสารและสื่อสำหรับใช้ในการฝึกหัดสวดโอเอวิหารรายเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถของผู้สนใจให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยสถานศึกษาที่ผ่านการอบรมสามารถเข้าร่วมการประกวดสวดโอเอวิหารรายตามวันเวลาและสถานที่ที่กรมการศาสนากำหนด เพื่อคัดเลือกสถานศึกษาเข้ารับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อไป
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้จัดการอบรมสวดโอเอวิหารรายนะครับขึ้นมาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับเพื่อที่จะให้ผู้รับอบรมเนี่ยได้รับความรู้ความใจเกี่ยวกับการสวดโอเอวิหารรายนะครับในเรื่องของ บทสวดต่างๆครับซึ่งเป็นบทสวดตามฉันท์ครับ เป็นลักษณะของกาบนะครับยานีนะครับกาบฉบังและกาบสุรังคณานะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของการออกเสียงอักขระวิธีการผ่านวรรณยุกต์นะครับซึ่งสอดแทรกคติธรรมต่างๆรวมถึงการที่จะ ใช้ในการที่จะออกเสียงการสื่อสารด้านภาษาออกไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ในการที่จะการประกวดนะครับซึ่งผู้ชนะการประกวดก็จะได้รับประทานรางวัลจากสมเด็จพระนิธิถาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยนะครับและก็ยังได้รับทุนการศึกษานะครับในการที่จะได้รับการประกวดในครั้งนี้ครับรวมทั้งยังได้รับโอกาสที่จะได้เข้าไปสวดที่วัดพระแก้วนะครับวิหารรายที่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาเป็นประจำทุกปีด้วยครับ